อ๋อสำบายดีสำบีได้พี่น้องป้องไป ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่กรุงเทพอยู่กรุงไทยอยู่ผู้อยู่นอกอยู่หน้า แฟนคลับ แฟน FC ของยายแหลม ครับยายหนุ่ยมื้อนี้ มีโอกาส พาพี่พาน้องมาเล่น วนอุทยานกุ สุมพี
โกสัมพี
โกสมพีโกสัมพี
เบิ่งนี่พี่น้อง วนอุทยานโกสัมพ
อันนี้มันมีในประวัติ
ี
มาแต่เก่าประวัติศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะโกสัมพีเมืองโกสัมพี
ป่ะเฮาสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งทางในเนาะค่ะ
มานี่ตามมาที่พาพี่น้องไปเบิ่งทางในไปเบิ่งลูกเบิ่งหลานไปเบิ่งพี่น้อง พี่น้องข่อยหลายหลายอยู่นี่
เพิ่นเป็นหยัง
ทั้งจ่าทั้งหมู่
โอ้พี่น้องเป็นตำรวจทหารบ่
บ่แม่นจ่าทหารบ่แม่นจ่าตำรวจ
เอาเป็นหยังค่ะ
จ่าฝูง
โอ้ย ระวังในเด้อ
มาพี่น้องมา อันนี้รถ
เพิ่นมาเที่ยว
พวก
นักท่องเที่ยวเพิ่นมาเที่ยว
พี่น้อง ไกลพี่น้องไกล
แต่ว่าอันยายหนุ่ยกับพ่อแหลมบ่กล้าไปไกลดอกเนาะ
จ้า มาเที่ยวนี่ละ
พี่น้องตัวน้อยๆกับซีริส
โอ้ยแถวใช่แล้วแน่แน่
เฮ้ย เฮ้ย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 อย่าไปเดมันเดี๋ยวบอกว่าอย่าไปเดมือใส่
โอ้ทีละเว้ย
หน่วย ไปซื้อเอากล้วยเพิ่นไป บ่กล้าเด้อพี่น้องเพราะว่าย้านแหม เจ้าหน้าที่เพิ่นตรวจเข้มงวดอยู่เนาะโอ้โหมันขูดรถเพิ่นแล้วพุ่น
เอางั้นไป หัวหน้าว่า หัวหน้าจ้าฝูงบ่
เออ
ฮะ
เอา
จ้าฝูง
หัวหน้าจ่าฝูง
ไปเอากล้วยไปให้ลูกหลานดู
จ้าฝูงสิ เอาไปให้ลูกน้องได้ยัง เอายักร้อย
เอา
พ่อได้ถ่ายคลิปนี่ละ
เอาทั่วหยังทั้งหลายบ้าน
ซ้ำเลย
ฮะ
มันยังมาหลาย
เอาหยังคะ
เอายัง
ทั่วดินนี่
แม่มันสิคุบพวกหนูบ่ค่ะ
บ่คุบดอกเขาบ่ย่านเขาบ่จับมันบ่เป็นหยัง
ติ
เออคันเขาไปจับมันจะกัดคันเขาไปจับเขาบ่เป็นหยัง
อ๋อ มันสิบ่มาญาดนำมือเฮาบ่แม่
เขาวานเลยค่ะ
อ๋อ
ดึงให้วานในรถบ่หยังเอาให้กับมือสิก็ได้
ใส่ตัวไหนตัวไหน
วายบ่
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังบ่แต่เขาไปจับบ่ไหวมัน
ตัวไหนบักทั่ว
นั่นทั่วดินน่ะ
นี่ทั่วดินนี่ลองเบิ่งบ่
เออเราสิเอาทั่วจ้ะ พวกนั้นจักมัดน่ะ
อันพวกนี้ 40 บาท
พวกนั้นน่ะจักบาท เอาพวกนั้นล่ะค่ะ
เอาพวกเนาะ เดี๋ยวให้
บ่มันบ่มาญาดนำมือแท้นะแม่
เขาก็เอาได้ให้รถบ่เป็นหยัง
ว่านให้ก็ได้ตัวเดียวนี่
โหดว่านให้รถด้วยกัน
นี่อยู่ใกล้ๆเจ้าหน้าที่เพิ่นนี่เพิ่น
แล้วนี่ผู้ใหญ่ก็เป็นตาญาติแล้วตัวนี้
เออ
อี เอาบ่ม่วนซื้อได้ผู้ใหญ่
40 บาท
อัน เอาใส่มือให้ไหม
ย่าจะได้เสริมเสมอ
แม่
<laughs>
คือว่าสั่น
<laughs>
เอาใส่มือ เอาใส่มือมันหยิบเอาเลย
อุ้ย ว่าหนูเสียยายแหลมอันเอาให้หนูบ่กล้าดอกหนูย้าน
อ๋อให้หัวหน้าเอาให้ จ้าพุงเอาให้รถ
หัวหน้าจ้า
นี่มาอยู่ใกล้ๆเจ้าหน้าที่เพิ่นนี่
เออว่าเป็นหยังดอก
อย่าไปไกลย้าน
เอานี่จะเสียงไว้ก็เลยถุงงามจะไว้
ใส่ถุงยางมาออกมาเทียละถุง
เออเอามาเพียงหน่อยเจ้าจะไหนเพิ่งโดนยางไปซึกลุงเลยอะไรคนนั่งในอีกกลุ่มหนึ่ง
อ๋อมีอยู่บ่ค่ะ
ก็ถือกันเออเราจะใจไปลงจับมัน
จ้ะ เออสันเฮาก็เฮาย้ายไปนำทางทายไป
จับมันจะกัดเออถ้าเอาใส่มือเห็นสิมันเลยจิบเอารถ
บ่
จะไปแสดงยานมัน
วานอย่างเดียวล่ะค่ะ
อีจ้อยเถอะ
ฮะ
มาค่ะ
แสดงมือหลายที
มาทางพี่เท่า
จ้อยบ่
จ้อย เอาได้ให้รถเอาได้ให้รถ
มาทางพี่มาทางนี้
เอาให้ก็มือมันจะเยอะให้
มาทางพี่
จะเยอะให้มือดูเอาเอาอยู่มือสิให้มันเอาอยู่
ย่านกัดบ่
เจ้า
มากัดดอก
เดมือมา
เลยมือดู
เอาลองเดมือให้กับแม่เบิ่ง
เจะจะถ่ายรูปเอาให้มันเก็บเอาอยู่มือเจ้า
เอาเดอยู่นี่ล่ะอย่าเอาฟิหลายๆหมากได้ไหม
เออเด้อเอา
นั่นให้ลูกน้อยนะแม่เดใส่เอามือวางใส่มือ
เอาให้ไร ให้มันเก็บอยู่มือเจ้าไหม มือมันนิ่มๆก็นั่น
จะบ่กัดเอาติ
หักมือคุณนายก็
ลองเดเบิ่งเราว่าบ่กัดก็บ่กัด
เอาเดดูเอาหักกัดไป เสียเจ้ารถ
ฮะ
อยาก
ย่านตัวบ่เสียปานนั้นเด้
เสียได้ยัง
ฟาดเอาใส่ไว้แท้
ตอนนี้30 ปี 40 ปีแล้วว่าเนี่ย
ผู้เอาให้กระยานเนาะค่ะมาทางพี่เท่า
เออย่างไปเรื่อยไปเรื่อยเรื่อยอะไรมันไม่ใช่แบบนั้น
พี่น้อง
โอ้นี่บักใหญ่เลยเอ้า อ่ะ
มาพี่น้องสิพายางเบิ่ง ทั้งย่านทั้งอยากทายทั้งย่านค่ะพี่น้อง
ย่าน
แต่เจ้าหน้าที่เพิ่นเอาบ่เป็นหยัง ครั้งแรกได้ดีได้ยายหนุ่ยมาเนี่ยเมืองนี่เพิ่นว่าหยัง แก่ง อ๋อมันเป็นแก่งบ่ทางในมาย่างไปบางทางในผุนเพิ่นเอามีแก่ง375 เมตรที่หนึ่ง
ยัง
ผุนย่างไปเรื่อยๆมึงมันเห็นเจ้ามันมาแล้วนะ มึงพี่น้อง มึงมันหุ่มพ่อแหลม คุณเฒ่าอยู่ทางในแสดงว่าคนหลายปะเฮาเขาไปทางในปะ เอารถไว้นี่หลายเขาเบิ่งหายยานมันกัดบ่
โอ้ย ฮะ
เบิ่งบักใหญ่นี่มันอันนี้เจ้าเด้นั่น อย่าไปโยนเบิ่ง ลองใส่มือเด้คือเพิ่นว่าเบิ่ง
โอ้ยบ่กล้าหรอก
<laughs> เบิ่งให้หนูลองเบิ่งซั่น ย่านมันหยาดกันเนาะย่านมันหลงกัดเฮาเนาะ
อืม
มันสิหยาดแหวนเจ้าเด้อ เบิ่งบักอันนี้บักอันนี้คอลอยคุ้มนั่งถากขออยู่พี่น้อง เพราะมันเสียเวลาย่างแกะไปเบิ่งไป พูนไปเบิ่งข้างในจะพาพี่น้องไปเบิ่งข้างในเนาะค่ะ สะพานแขวน
แต่ละอีหยังอีหยัง
150 เมตรพูนป้าไปสะพานแขวนปะ มันสิเบิดก่อนได้พอ
น้อยๆนี่นะลูกๆมัน เอา
ไปแล้ว
กิน
นั่น บอกกับตัวบอกว่าอย่าไปอันนี้
แหมมึง
แก่งตาด300 เมตร บรรยากาศ
งานออกจากมือเลย
เอิ้นหยังก็พอนี่ อิหยังก็บุงโกสัมพีบ่
วันณอุทยาน
เออวันณอุทยานโอ้ยเพิ่นคือฮักกันแท้พี่น้อง
เฮานี่บ่เดือดร้อนเด้อเนาะ
เบิ่ง
หาหยังอ่ะ
อ้ายบ่แม่นเจ็บท้องออกลูกติ
บ่ ปัญหาหาเฮาให้เอา
โอ้ย ไป เอาบักนั้นบัดคุยขยะที่อ่านบักน้อยๆไปแล้วพุ่น
ได้ล่ะ
ไปแล้วค่ะไปแล้ว ใส่สะพานแขวน150 เมตรเพิ่นว่า
ว่าอันนี้คือดีแท้
ต้นอีหยังอะเฮ้ย
เฮ็ดดีแต่รอดก็เข้ามา
ต้นอีหยังคือต้นผักแสงแท้
เป็นหมื่นมัดพี่น้อง
เฮ้ยมันคนหยาดกันเฮ้ยกระโดดขึ้นรถเพิ่นแล้ว <laughs> มาเอาไปสะพานแขวนเลย เจ้าจะฝ่าโจออกมาเด้อมันไกลเจ้าหน้าที่เพิ่น เฮ้ยมันขึ้นรถเพิ่นเฮ้ยเฮ้ยรถสิบ่ไล่เบิดบ่พุ่น พุ่นน่ะว้ายจังสั่นแล้วโยนของให้มันนะ กระโดดขึ้นรถเลยพี่น้อง ใส่สะพานแขวนอยู่ใส่เพิ่นว่าเอ้าดาราคือย่างน้ำก้นบัดนี้ ย่างเอาก่อนได้ไหมล่ะ
ที่ไปฮอดใส่แล้วหั่น
ไปสะพานแขวนนี่แล้วก็กลับ
ใส่สะพานแขวน
นี่ละหมองเที่ยวเพิ่นนี่หมอง เป็นตาดเป็นโตนเพิ่นนี่ บอกว่าจะฝ่าโจกออกมามันอยู่ไกลเจ้าหน้าที่ มันสิมาคุบเจ้า เบิ่งนี่บักห่านี่มันทอรอทอรอ ในกระเป๋ากูบ่มีหยังเด้อห้ามลากหนีเด้อ
บ่มีดอกบ่มีดอก
จักมันสิไปหากินหยังเนาะพี่น้องเบิ่งแหน่
ไปสะพานแขวนไป
แต่ว่าบ่ค่อยดื้อดอก ถ้าดื้อมันหยาดของแล้ว พ่อใหญ่จะเบิ่งบักน้อยๆมันย่างนำก้นเจ้ามันจอบ <laughs> พ่อใหญ่นี่มีหยังว่าในยามมันว่าเด้นี่ นั่นเด้ฮอดแล้วตัวน่ะ
ไปสะพานแขวน
ฮะ คือว่า150 เมตร150 เมตรไกลปานนี้บ่ นี่จุดให้อาหารลิงเพิ่นว่าเฮามาฮอดนี่เฮาก็พอตัว ไปยังไกลแท้ นี่ละมั้ง บ่แม่น แม่นต้นอีหยังอะคือเป็นจั่งซั้น
ต้นฟังของ
บ่แม่นฝั่งโขง โอ้ยปานนั้นว่า 150 เมตรมันบ่แม่นเจ้าไปหยังทางนั้น
มาแก้นี่
แก้หยัง
แก้ถุงมันก็ดิน
มันก็นำไปคือเก่า <laughs> เพิ่นว่า เราสิไปเสี่ยงแกะบักถั่วดิน <laughs> แกะอยู่นี่มันหยาดเพิ่นว่าสิไปเสี่ยงไสมันค่อยบ่เห็นโอ้ยพูนพ่อพูนหม้องเขาท่องเที่ยวพูน พูนแนมเห็นหลังคาแดงๆแล้วพูน หม้องรถเขาไปจอดพูน โอ้ อันนี้คือเป็นด้านข้างบ่ เป็นด้านข้างบุงบ่ วนอุทยานนะ
มานั่งแก่
อ้าวจะไปหยังทางหุ่นแม่ไปหม่องมันสิได้ถ่ายหุ่นแม่
มาแก้บักถั่วดิน
มาพุ่นหม่องมีคนพุ่น นั่นๆๆมันจอบเจ้ามาแล้วนั่น <laughs> เบิ่งมันย่างนำก้นเจ้าน่ะ
บ่มีรัก
<laughs> มามันสิคุบเจ้าเด้ ไปหม่องคนเห็นพุ่นน่ะพุ่นพุ่นพุ่นเขาบอกว่าหม่องจุดให้อาหารมันพุ่นน่ะ เขาอะอย่าถือมันย้านมันสิเฮ็ดมันนึกว่าทำลายมันมันสิ ทำลายเฮาเด้ เขาเข้าไปคราวเดียวเขาก็ออกมา บ่แม่นเขาเข้าไปให้อาหารมันซื่อๆ ตอนนี้มันยังบ่ฮู้ว่าเฮามีอาหารมันเลยบ่มาใกล้ สิแกะกินเองหรือแกะให้มันน่ะ ฮะ
โอ้ยจักก็จะมาหัดดีตายมัน
แกะบ่ได้ซ้ำ
บ่
เบิ่งไปเบิ่งแผนผังเจ้าแนมหน้าแนมหลังนี่เด้อเจ้าแกะ มันมาคุบเจ้าทางหลังเด้ มันไปใส่เบิดแล้วบ่มีหยังให้มันกิน เพราะว่าเสี่ยงไว้ก่อนย้านมัน เออให้เจ้าไปฮอดไสอะเนาะ นี่ พี่มันอยู่พี่เอามาให้พี่แล้วได้กลับแล้ว มาเข้าห้องพี่ จุดให้ อาหารลิงคนนะ เขานั่งอยู่นี่บ่เฮาสิไปให้หม่องเก่าใกล้ๆเจ้าหน้าที่เขาคอยได้เบิ่งเฮา
อยู่นี่แล้ว
เอานี่เลยบ่เอาล่องวานเบิ่ง เอา เมื่อยไป เอาวานแหม
แนมจ้องแนมมองเนาะ
โยนเบิ่งมันสิมาบ่ ฉีกเลยแหม <laughs> ทั้งเปิดทั้งหวาดระแวง
นั่น
บางนั้นแล้วสิร้อยยามจ่อ เอาคือว่าหน่อยแถวมันมาแล้วว่านั้นมันเบิดได้เมีย
มันเอาบ่ได้
นั่นนั่นนั่นแนมหนาเจ้า
ยืนซ่อง
มันสิคุบเจ้าเด้ มันสิญาติยามเจ้าแล่นขึ้นต้นไม้เด้พอ นั่นนั่นมันยืดคอนำแล้ว
เดี๋ยว
เออ ถ้าจะกัดกันอยู่หันสูบ่ได้กินดอก
เอาเก็บไว้ไว้เก็บไว้ไว้
โอ้ยผู้แล่นมาหยาบหยาบอยู่
ไปนี้
เอาปิดคลิปก่อน นี่ สำหรับคลิปนี้
มวยดอกพี่น้อง
ย่าน
ย่านมันกัด ย่านลูกหลานกัด มันผูกดีโพดผูกมันบักทั่วก็ได้
แก่บ่ได้ว่าติ
เออแก่บ่ได้ มันสิมากัดในมือเอาละสำหรับคลิปนี้ซ้ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
เอาไว้คลิปหน้า
เอาไว้คลิปหน้ากดติดตาม กด Subscribe
ช่องไหน
ช่อง ยายแหลมลำเพลิน Official
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะอัน คือเฮาก็บ่กล้า ปานใดเพราะว่าย้าน มันอยู่กับเจ้าหน้าที่อยู่สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากช่องยายแหลมลำเพลิน Official ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ